สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงหนึ่งร้อยตารางวานะครับ มีสองแปลงติดกันนะครับ หมุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุดด้านหลังนะครับ อีกหมุดหนึ่งตรงท่อเนี่ยฮะไอ้ตรง ท่อพักน้ำเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปด้านหลัง แล้วก็หมุดไกลตรงนู้นนะครับ แปลงที่สอง ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลที่สักกระบือนะครับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ด้านหน้าทางเข้าตรงนู้นนะครับ เข้ามา สองร้อยแปด เมตรนะครับ สองร้อยกับอีก แปด เมตร ถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับ น้ำไฟอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็คือดึงเข้ามาได้ นะครับ สองร้อยกว่าเมตรนะครับ เข้ามาก็ถึงหน้าแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เสนอขายนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ สองพัน กว่าบาทนะครับสำหรับใครอยากผ่อนนะครับ เนี่ยจากหมุดนี้นะครับ แล้วก็ไปด้านหลัง อันนี้ทำเป็นคันไว้นะครับ จะได้ เดินเข้าออกได้ ที่ดินเป็นที่นาเก่านะครับ ต่ำกว่าถนนประมาณสัก หกสิบเซนได้นะครับ ที่ดินหันหน้าทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ด้านหลังมีร่องส่งน้ำนะครับ ตอนนี้เขาส่งน้ำเข้านาก็น้ำก็ซึมเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ถนนหน้าแปลงนะครับ กว้าง แปด เมตรนะครับ เป็นถนนสาธารณประโยชน์กว้าง แปด เมตร เป็นถนน อ่าน่าจะเป็นดินลูกรังนะครับ เป็นดินลูกรัง เป็นถนนจัดสรรสมัยโบราณนะครับ ที่ดินแปลงนี้เสนอขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น เอ่อ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนส่งกับบริษัทโดยตรงนะครับ เป็นทรัพย์สินบริษัทนะครับ ตรงนี้นะครับ ดาวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ สองพัน กว่าบาทนะครับ อีกหมุดหนึ่งตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ไปนู่นฮะเสาหินด้านหลังนะครับ ออกรังวัดไปแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ออกรังวัดไปแล้วนะครับ มีหมุดมีเสาหินนะครับ อีกเสาต้นหนึ่งตรงนู้นนะครับ ให้ผมวิเคราะห์ก็ไม่แพงนะครับ เข้ามาแค่สองร้อยกับอีกแปดเมตรก็ดึงสายไฟอะไรก็เข้ามาได้นะครับ ขอการไฟฟ้าเขาก็จะให้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับ อีกสุอีกหกสิบเมตรเราก็ต้องตั้งเสาเพิ่มเพิ่มอีกสักต้นนะครับ ถึงจะถึงนะครับ ต้นสองต้นถึงแปลงนะครับ เพราะการไฟฟ้าจะให้แค่ระยะหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับ เกินนั้นเราต้องตั้งเสาเพิ่มนะครับ อาจจะต้องตั้งเสาเพิ่มอีกสองต้นนะครับ นี่นะครับ น้ำก็พอดึงได้นะครับ เพราะว่าสองร้อยเมตรนี่ก็วางประปาเข้ามาได้นะครับ ไม่ไกลมากนะครับ ใช้งบประมาณไม่เยอะ ส่วนไฟฟ้านี่ขอการไฟฟ้าได้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเราต้อง อ่าขยายไฟเพิ่มเข้ามาเองนะครับ ก็คือต้องใช้ประมาณสองต้นเข้ามา สำหรับใครสนใจแล้วกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ โอภาสนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ โอภาสนะครับ ผ่อนได้นะครับ ผ่อนตรงกับบริษัทเลยนะครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ